สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 100 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 นะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา เอา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา เอา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมานะ นะคะ เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม6เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3 4 5 6จับริบบิ้นเส้นนี้นะโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าวางตรงหน้าเส้นที่6นะคะช่องหน้าเส้นที่6นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ1 2 3 4 5 6จับริบบิ้นนี้นะโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะแล้ววางตรงหน้าเส้นที่6นะคะช่องหน้าเส้นที่6ได้แบบนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น6เส้นนะคะจะไม่มีที่พาดมาในลักษณะนี้แล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่เราพาดนะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะคือช่องนี้เหมือนกันนะออกช่องถัดมา นะ สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะออกช่องถัดมานะคะ นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะ ต่อเลย สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ ต่อเลยค่ะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะไล่จับทุกเส้นเลยนะคะแต่ละเส้นนะทั้ง8เส้นเลยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะสวมกันทุกเส้นเลยนะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ เริ่มขึ้นเป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ นี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นแล้วนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็พับกลับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงด้านหลังนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ นี่นะคะมองเห็นไหมแล้วก็ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างค่ะค่อยๆดึงลงมานะคะ ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงด้านหลังเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือแบบนี้นะค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ตรงนี้นะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ หน้าเส้นถัดมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกคามิเลียสีขาว น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ